เต็มคอรอเต็มหน้าลูกสกูม้วนขาได้หรือเปล่าโอ้โหคัดเพียวๆครับผมโอ้โห สวัสดีพี่ๆทั้งเกือบ800กว่าคนด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับ โอ้โห เข้ามา จบมา โอ้โหเอาครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนฮะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ฮะทางด้าน ทีมของบางแหนครับเข้าวงมาครับ จากสิงห์บุรี จบขึ้นมา ตึบ โอ้โหใบนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีเลยฮะ เอาครับเรามาดูครับผมอาร์ตน่าน ลูกนี้จะเล่นยังไงครับจัดตีเลยครับผมไม่รอลีแล้ว เข้าวงมา อาร์ตนานลูกนี้ จบ จังโอ้โหเช็ดหัวไปครับผมอาร์ตนาน ตีโดนนะครับแต่เช็ดไปครับดูยกขึ้นมา บ๊อบ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้จากสิงห์บุรีจะขึ้นมาอยู่คุมโซนอยู่ตรงไหน เข้ามา ลูกนี้ จบครับ โอ้โหลูกนี้ยังต่ำอยู่ฮะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ฮะทางด้านน้องทีสุโขทัยฮะน่าจะตีครับตีโดนรับ2ตีติดรับ3เข้าวงมา น้องที ลูกนี้จะตีเก็บแต้มได้ ยกขึ้นมาแล้วตีเช็ดหัวผมโอ้โห ลูกนี้ตีถอยหลังฮะ ตีโดนไม่เต็มใบนะผม จึ๋มโอ้โห เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้พี่อ่องจะขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะ เผื่อน้องทีจะเข้ามาตีพี่อ่องได้อีกฮะ จบขึ้นมา ลูกนี้พี่อ๋อง drop มาสวยแล้ว ขึ้นมาเกือบติดแก่นแล้วใบนี้พี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาด ขึ้นมาคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวครับผมนะลูกนี้เรามาดูครับผมรัชตะคำดี หรือน้องทีสุโขทัยเข้าวงมา ลูก นี้ ยก บับ ต่ำไปนิดหนึ่งครับผมน้องที โอ้โหดูฮะภาพช้าครับ ยกครับ ถึงโอ้โหนิดเดียวเองฮะ แล้วจะทำยังไงครับผมอย่างนี้ เอาครับลองมาดูครับผมลูกนี้ฮะ จากสิงห์บุรีเข้าวงมา จบครับ ตึบ โอ้โห แล้วลูกนี้นี่สุดยอดจริงๆครับผมใบสุดท้ายของจากสิงห์บุรี ดูครับดรอปขึ้นมาแทกแตะหน้านิดนึงแล้วโอ้โห ตียากนะทุกคน นี่อาร์ตน่านนี่เขาเรียกว่าลูกตีวัดสายตา ไหนใครเชียร์อาร์ตน่านกดหัวใจมารัวๆนะ ลูกนี้จะซัดเต็มคอรอเต็มหน้าลูกสกูม้วนขาได้หรือเปล่าโอ้โหคัดเพียวๆครับผมโอ้โห แสดงว่าสายตานี่แม่นยำมากยกขึ้นมา วับ คมกริบทุกคน โอ้โหสุดยอดน้องทีลูกนี้ก็ไม่สนใจต้องขึ้นไปคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบแล้วลูกนี้หลุดโซนไปครับผมโอ้โหเอาครับตอนนี้เนี่ยทางด้านทีมของอับสมชันน่าจะได้1แต้มแล้ว โอ้โห เอาละครับผมนะ กลับกลายเป็นมาคู่ที่2นี่อับสมชันนำอยู่ฮะตอนนี้ จบครับ เอาแล้วมีที่พักพิงครับผมได้2แต้มในสนาม โอ้โหเอาครับ เอาครับลองมาดูครับผมลูกนี้ อาร์ตน่านเข้าวงมา ลูกนี้อันนั้น <laughs> วิ่งไปจรวดครับผมนะ